บอกมาคืนนี้ อยากได้กี่ครั้งถ้าฉันบอกรักเธอ อยากฟังกี่ครั้งก่อนหมดคืนนี้
พวกพี่ปัญหาจังได หน้าตาโลกมีป้าน่ะพวกพี่ก็ยังไม่เคยเห็นเลยนี่ครับ ลูกพี่ครับไม่บ่อยผมถึงนะครับ
มึงจีฟังมันหรือมึงจีฟังกูแล้วเนี่ย
ฟังพี่นะครับ
หยุด โอ้บ่รู้เรื่องนี้ว่าประกันไหมเฮ้ยกระทืบมันเนาะ เฮ้ยเอาก่อนเลยเฮ้ย
บอกมาคืนนี้ อยากได้กี่ครั้งถ้าฉันบอกรักเธอ อยากฟังกี่ครั้งก่อนหมดคืนนี้